มีการ kick off เป็นโครงการปรับปรุงระบบไฟฟ้าเป็นเคเบิลใต้ดิน 1 จังหวัด 1 ถนนเพื่อเฉลิมพระเกียรติ เสริมภูมิทัศน์เมืองแห่งการท่องเที่ยวค่ะ ที่หอประชุมโรงเรียนเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน 3 จังหวัดแม่ฮ่องสอน นายสืบพงษ์นิ่มพูลสวัสดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ เป็นประธานเปิดโครงการปรับปรุงระบบไฟฟ้าเป็นเคเบิลใต้ดิน 1 จังหวัด 1 ถนนเพื่อเฉลิมพระเกียรติ และประชาคมรับฟังความคิดเห็น โดยมีชาวบ้านผู้ประกอบการและก็ตัวแทนจากชุมชนต่างๆ ในเขตเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนนะคะ ที่อยู่ในแนวพื้นที่ของการก่อสร้าง เข้าร่วมรับฟังแนวทางการดำเนินการของโครงการดังกล่าว โดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเพื่อถวายเป็นถนนเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 10 และส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
สำหรับโครงการปรับปรุงระบบไฟฟ้าเป็นเคเบิลใต้ดิน 1 จังหวัด 1 ถนนเพื่อเฉลิมพระเกียรตินะคะ เสริมสร้างภูมิทัศน์เมืองแห่งการท่องเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะเป็นการดำเนินการในถนนขุมลุมประพาสนะคะ ตั้งแต่สี่แยกไฟแดงไปจนถึงอนุสาวรีย์พญาศรีหนาถราชา ความยาวประมาณ 750 เมตรค่ะ ใช้งบประมาณในการก่อสร้าง 58 ล้านบาท ระยะเวลาการก่อสร้าง 300 วัน ซึ่งจะนำทั้งสายไฟฟ้าและสายสื่อสารทุกประเภทลงใต้ดินทั้งหมดนะคะ โดยจะดำเนินการทั้งใต้ดินและผิวดิน พร้อมกับทำการปรับปรุงภูมิทัศน์ใหม่ให้สอดคล้องกับการท่องเที่ยวค่ะ
ก็ต้องมีการประชาคมมีการรับฟังความคิดเห็นของชาวบ้านที่อยู่บริเวณนั้นด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงรอ